ช่วงนี้ค่ะมาพูดถึงทัพช้างศึกกันหน่อยค่ะกับการแข่งขัน Kings Cup ครั้งที่ 50 นั่นเองนะคะเกมเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะต้องบอกว่าโหมีฝนตกหนักนะแล้วก็รวมไปถึงมีการหยุดเล่นถึง 1 ชั่วโมงด้วยกันค่ะแต่สุดท้ายค่ะเป็นทัพช้างศึกไทยของเรานี้ที่สามารถเอาชนะฟิลิปปินส์แล้วก็ผ่านเข้าสู่นัดชิงเจอกับซีเรียได้สำเร็จค่ะ ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะนี่เป็นบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันค่ะตอนแรกเนี่ยหลายๆคนกังวลเหมือนกันว่าจะฝนตกหรือเปล่าแต่ว่าก็ดูฟ้าเปิดฟ้าสว่างอยู่นะคะซึ่งการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ 50 ค่ะก็แข่งขันกันที่สนามกีฬาติณสูลานนท์ค่ะในรอบรองชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยอันดับที่ 100 ของโลกมาเจอกับทางฟิลิปปินส์ค่ะอันดับที่ 148 ของโลกนั่นเองค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยแฟนบอลก็เข้าไปชมกันโอ้โหก็เกือบเต็มความจุของสนามนะหนาตากันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็รวมไปถึงมีแฟนบอลนะที่มารอนะคะซื้อบัตรกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
ค่ะ อยากจะให้บรรยากาศตอนแข่งขันเนี่ยมันแสงแดดจ้าอย่างนี้ซะเหลือเกิน
นั่นน่ะส
คือช่วงเช้าที่แฟนๆฟุตบอลมารอซื้อบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
ิ ค่ะ
ก็ฟ้าเปิดมีแดดนะคะทุกคนก็ยืนกันในเต็นท์เพื่อที่จะหลบแดดบ้านเราเพราะแดดบ้านเรานี่ก็ร้อนแหละแต่ว่าก็แม้ว่าจะร้อนในตอนเช้าที่มารอซื้อบัตรแฟนๆฟุตบอลก็สู้กันสุดใจ
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะนี่ก็จะเห็นภาพนะว่าโหมารอซื้อบัตรกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยจะร้อนแค่ไหนนี่ก็สู้นะซึ่งเกมนี้ค่ะก็ทางอิชิอินะคะก็ได้มีการเลือกใช้ค่ะหน้าเป้าเป็นทางประเมศอาจวิไลแล้วก็มีทางพี่ใหญ่ค่ะอย่างชนาธิปสงกระสินอนันต์ยอดสังวานแล้วก็เจริญศักดิ์วงกรค่ะประสานงานร่วมกันในแนวรุกนะคะส่วนทางด้านของค่ะคณะคำยกแล้วก็อภิสิทธิ์โสรดาค่ะก็ประเดิมลงสนามให้กับทีมชาติไทยครั้งแรกด้วยเช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง การแข่งขันที่ได้มีการทดลองนักเตะใหม่ๆด้วยนะสำหรับอิชิอิแล้วก็รวมไปถึงยังมีรุ่นพี่อย่างพี่เจเนี่ยก็ยังลงสนามด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ให้ดูภาพบรรยากาศเรื่อยๆเลยนะว่าถึงแม้ว่าดูมีเมฆก้อนใหญ่ๆแล้ว
อันเนี้ยใกล้ที่จะเริ่มการแข่งขันแล้วคือท้องฟ้าก็ยังเปิดอยู่บ้างแต่เราก็จะเริ่มเห็นทางขวาเนี่ยดูยังเห็นฟ้าๆแต่ทางซ้ายเนี่ยก้อนเมฆเริ่มมาละ
<laughs> ค่ะ ค่ะ เริ่มมาแล้วแต่ว่าก็ทำอะไรแฟนบอลไม่ได้นะแฟนบอลชาวไทยก็โหก็เดินทางไปกันหนาตาเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าทางส่วนของฟิลิปปินส์ค่ะเขาก็ได้มีการส่งแนะนำทีมโดยเกริตโฮมันนะคะพร้อมกับทางจอห์นพาทิกสตาลแล้วก็รวมไปถึงเจฟเฟอร์สันทาบินาสเนี่ยลงสนามนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่ของเขาเลยทั้งคู่นะสำหรับไทยแล้วก็ฟิลิปปินส์ค่ะ
หลบมาได้ เอาละครับลูกนี้กระชากต่อพอทาบิดา
ซึ่งเริ่มเกมมาค่ะครึ่งทางของครึ่งแรกในอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะอันนั้นไม่ใช่หมอกเลยนะคะ
ให้ผ่าน มาแบบหนักๆเลยนะครับแต่ว่าเกมยัง
ค่ะ
นั่นคือฝนตกนะ
เดินต่ออยู่ชนาทิพย์
คือ
โอ้โห
ออกขวาไปกับเจริญศักดิ์มีพื้นที่อีกแล้วเอาครับเจริญศักดิ์ลากจี้มาเจริญศักดิ์
ฝนนะมันค่อนข้าง ค่อยๆเริ่มตกจากซาก่อนแล้วสักพักเนี่ยเริ่มหนัก หนักจนขนาดที่เราไม่เห็นลูกฟุตบอลนะถ้าเกิดใครที่ได้ดูถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยจังหวะเนี่ย
ของมายังเล่น อยู่แล้วหยอดลูกนี้มาอนันต์
ลูกฟุตบอลหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะเพราะว่าฝนมันตกหนักมากก็เลยทำให้เกมเนี่ยต้องโดนเบรกไป 1 ชั่วโมงค่ะ
เอาบอลลงได้ อนันต์ เจอกับพอทามินาสแข็งแกร่งกว่าครับ เลี้ยงไปเข้าเหลี่ยมทามินาส
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็กลับมาเตะกันต่อได้แต่ว่าโอ้โหมันต้องพักไป1ชั่วโมงด้วยกันก็พอฝนเริ่ม
แล้วก็ไปทำฟาวล์ มาพอดีแล้วลมมัน
เนี่ย
ซาเนี่ย
มา
ก็ได้
โอ้โห
ด้วยครับจังหวะให้มาตอนนี้ก็
มีการรีดน้ำออกจากสนามนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนาทีที่ 23เอง
อันนี้คือจังหวะ ที่ฝนตกหนัก
ค่ะ
มากๆนะคะจนหลายๆฝ่ายเป็นกังวลว่า
อืม
ท่ามกลางฝนตกขนาดนี้ควรจะแข่งขันกันต่อไหมหรือจะยังไงดีเพราะว่าวิสัยทัศน์ในการถ่ายทอดสดอย่างที่น้องแฟร์บอกลูกฟุตบอลก็มองไม่เห็นนักเตะเองเนี่ยวิสัยทัศน์กับการที่จะส่งบอลให้เพื่อนมองหาเพื่อนบางทีมันเห็นแค่ในระยะใกล้ๆนะพอไกลๆเนี่ยมองไม่เห็นแล้วดูสิ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะแล้วคือไม่ใช่แค่ฝนอย่างเดียวลมด้วยนะเพราะว่าจะเห็นว่าทิศทางของฝนเนี่ย
ค่ะ
มันค่อนข้างที่จะหนักมากๆแล้วสุดท้ายเกมก็โดนพักเบรกกันไป1ชั่วโมงด้วยกันก็เลยทำให้ครึ่งหลังเนี่ยก็มาเตะกันต่อนะแต่ว่าก็มาต่อกันนาทีที่25นั่นแหละพอลงมาแข่งกันต่อก็ได้มีการวอร์มกันเล็กน้อยด้วย
นี่ก็มีการพูดคุยกันว่ายังไงกันดีนะ
ค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็ตัดสินใจพักเบรกนะพี่เจก็บอกเอาน้องๆเข้าก่อนเข้าห้องแต่งตัวก่อนพักเบรกกันก่อน
คือก็มีการพูดคุยกันทั้งผู้ตัดสินแล้วก็กัปตันทีมของไทยอย่างเจชนาทิพย์แล้วก็กัปตันทีมของฟิลิปปินส์
ค่ะ อืม
ที่มาพูดคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นว่าพอพูดคุยกันเสร็จแล้วเรียบร้อยเหล่าบรรดานักเตะอะไรก็ตามก็เดินกลับเข้าไปที่ห้องแต่งตัวกันก่อนแต่อยากให้คุณผู้ชมดูเห็นไกลๆลิบๆบนสแตนไหมแฟนบอลสู้นะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้แฟนบอลนี่สู้ขาดใจนะ
เออ
คือทุกคนเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าอะไรเสียงนี่ชื่นชมนอกจากนักเตะที่ทำผลงานได้ดีชื่นชมแฟนบอลที่เมื่อวานนี้เข้าไปรับชมกันเยอะมากและที่สำคัญก็คือไม่ยอมไปไหนด้วยถึงแม้ว่าฝนจะตกหนักขนาดนี้ก็มีทั้งร่มเอ่ยมีทั้งเสื้อกันฝนเอ่ยที่เตรียมกันมาพร้อมนะคะเพราะว่าหลายคนก็คาดการณ์ไว้แล้วว่าเกมในนัดนี้อาจจะมีฝนก็ได้นะแต่ก็คงไม่คิดว่ามีใครไม่คิดว่าน่าจะหนักขนาดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพอมาครึ่งหลังค่ะไทยก็ได้มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่น3คนด้วยกันค่ะมีการส่งสุพนัทใจเด็ดค่ะสุพนัทเหมือนตาแล้วก็สัสลักษณ์ แล้วก็สุภชัยใจเด็ดนะคะสุพนัทเหมือนตาค่ะแล้วก็รวมไปถึงสัสลักษณ์ไหประโคนเนี่ยลงไปแทนที่ของอภิสิทธิ์โสรดาอนันต์ยอดสังวานแล้วก็คณะคำยกนั่นเองค่ะจากนั้นค่ะเกมก็เริ่มไหลเลื่อนกันได้ดีนะนาทีที่53ค่ะเป็นพี่เจชนาทิพย์มายิงให้ทีมชาติไทยนำก่อน1-0ค่ะจากนั้นนาทีที่ 63 ค่ะก็เป็นจังหวะทุ่มเมื่อสักครู่นี้นะแล้วก็เป็นทางคริสเตนเซนค่ะได้กลับตัวยิงเข้าไปก็เลยทำให้สกอร์เนี่ยเป็นฟิลิปปินส์ที่ตามตีเสมอไทยเร็วเลยนะ 1-1
โอ้โหเขาดีใจกันเต็มที่เลยนะหลังจากตามตีเสมอได้ยิงยัดเสาแรกลูกนี้
อ๋อ เพราะว่ามันเป็นนาทีที่ 60 กว่าเองแล้วก็ยังมีโอกาสที่แต่ละทีมเนี่ยจะสามารถคว้าชัยชนะไปได้ก่อนนะคะจากนั้นค่ะนาทีที่ 68 ค่ะเป็นเจริญศักดิ์วงกรที่เปิดให้สุพนัทเหมือนตาค่ะก็โหม่งเข้าไปให้ทีมชาติไทยออกนำไปก่อน 2-1 อีกครั้งค่ะ นี่ก็เป็นผลงานที่ดีของเจ้าตัวนะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น super sub ด้วยจากนั้นค่ะนาทีที่ 74 ค่ะก็เป็นฟิลิปปินส์นะอันนี้ให้ดูจังหวะ โอ้โหเป็นการโฉบโหม่งเข้าไป
ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องค่ะจากนั้นค่ะในจังหวะนี้เนี่ยมันมีจังหวะที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเหลือ10คนนะเพราะว่าไปทำฟาวล์ค่ะ แต่ว่านาทีที่ 87 ค่ะก็เป็นสุพนัทเหมือนตาที่มาบวกประตูที่ 2 ของเจ้าตัวนะคะก็ทำชิ่งกับสุภชัยใจเด็ดค่ะแล้วก็ยิงให้ทีมชาติไทยนำห่างเป็น3-1นั่นเองค่ะ
คือหลังจากที่ฟิลิปปินส์เหลือผู้เล่น 10 คนคราวนี้แหละแล้วทีมชาติไทยสกอร์นำอยู่2-1ด้วยนะคะก็พยายามที่จะโหมบุกเข้าใส่เพื่อหวังที่จะได้ประตูย้ำชัยชนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอ 3-1 ไปเลยจะได้มั่นใจว่าจะได้ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศในศึกการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพ
ถูกต้องค่ะแล้วเมื่อวานนี้ก็เล่นกันมีจังหวะที่พอหลังจากฝนตกเนี่ยแล้วก็สนามนี่เคลียร์น้ำออกแต่ว่ามันก็ยังมีจังหวะที่เล่นได้ยากอยู่นะแต่ว่าก็เป็นเกมของทางทีมชาติไทยค่ะที่ทำผลงานได้ดีกว่าทางฟิลิปปินส์แล้วก็ได้สุพนัทเหมือนตาเนี่ยที่เป็น super sub แล้วก็บวกประตูที่ 2 ให้กับทีมได้ด้วยนะแล้วก็นี่เป็นประตูที่ 11 ให้กับทีมชาติไทยของทางสุพนัทเหมือนตาด้วยค่ะ ก็ทำให้ช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้มีประตูเพิ่มนะจบเกมค่ะเป็นทีมชาติไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้3-1แล้วก็ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศเจอกับซีเรียค่ะที่เฉือนชนะทาจิกิสถานไป1-0นั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนัดชิงชนะเลิศนะ Kings Cup ครั้งนี้ค่ะก็จะเจอกับซีเรียเนี่ยที่สนามกีฬาติณสูลานนท์ค่ะในวันที่ 14 ตุลาคมเวลา 2 ทุ่มตรงนั่นเองค่ะ ก็ใครที่ยังอยู่ที่นี่นะสามารถรอติดตามรับชมแล้วก็เชียร์กันในวันที่ 14 ตุลาคมได้เลยมีทั้งรอบชิงอันดับที่ 3 แล้วก็ชิงชนะเลิศนั่นเองค่ะ
จริงๆแอบมีได้ยินมาเหมือนกันหลายคนว่าจะรอไปดูเกมการแข่งขันในวันที่ 14 ตุลาคมนะคะเป็นวันจันทร์
ค่ะ
ก็วันหยุดพอดีด้วย
โอ้ใช่ๆ
ว่าจะได้ไปชมไปเชียร์นะคะนักกีฬาทีมชาติไทยเผื่อจะได้ถ้วยรางวัลศึกชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup นะคะ